ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวอย่างที่ 10 นะครับในเรื่อง Function นะครับผม โอเคตอนแรกก็สร้างตัวอย่างขึ้นมานะครับ ex10 นะครับ p ปึ๊บนะครับ Function นะครับก็ มีไว้เขียนแยกนะครับผมแยกการทำงานนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยอ่านโค้ดได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่นเราจะเขียนโค้ดนะครับชุดข้อมูลนะครับ4อย่างนะครับการ print อย่างเงี้ยนะครับหรือว่าข้อมูลการบวกเลขนะครับโปรแกรมการบวกเลขนะครับหรือว่าโปรแกรมการเช็คอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเขียน Function แยกออกมาได้อีกนะครับผมคล้ายๆว่ามันจะอยู่ คนละส่วนกันประมาณอย่างนี้นะครับโอเค เดี๋ยวยังไงเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับผมจะสร้างตัวแปรนะครับ select ขึ้นมานะครับ ผมจะเอาเรื่องการ input เข้ามาช่วยนะครับตรงนี้ select เป็นตัวแปรเปล่านะครับผม แล้วก็จะใส่นะครับ Function หลัก Function หลักนะครับก็คือ Function หลักก็คือ main นะครับผม ปึ๊บอย่างนี้ เอา นี้นะครับผม Function หลักนะครับ ก็จะทำการให้มันวน ครับจริง นะครับปึ๊บ ใส่ global ให้มันนะครับ แล้วก็ใส่ตัวแปรเข้ามานะครับผมแล้วก็ให้มัน print ผมจะให้ print คำสั่งว่า print คำว่าเมนูนะครับเมนูปึ๊บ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  ผมจะทำการเป็นรูปแบบในการเขียนโปรแกรมจริงเลยนะครับ แล้วก็จะให้ print อะไรก็อันนี้ก็จะบอกถ้าเลือก1ครับ ถ้าเลือก1ก็จะให้ print นี้ครับ ขออนุญาต copy นะครับ2 3 4นะครับ แล้วก็ ถ้าเลือก2ก็จะไป Function sum อย่างนี้นะครับเลือก3จะไป Function check ครับ ถ้าเลือก4ก็จะไป Function end ก็คือจบนั่นเองนะครับผม ปึ๊บ แล้วมันก็จะมีบอกว่าปุ๊บ select นะครับ ตัวนี้ select เนี่ยจะเลือกอะไรนะครับผมโดยการเลือก input นะครับเข้ามานะครับ จะให้ input มีคำว่าอะไรบ้างล่ะ enter อันนี้ก็ได้บอกไปแล้วนะครับใน EP ก่อนๆนะครับ ก็ลองไปไล่ดูได้นะครับผมการ input นะครับ โอเคนะครับ ก็จะให้ input ว่าอะไรก็จะบอกว่า enter เมนูนะครับ ให้ enter เมนูเข้ามานะครับ แล้วก็จะให้โชว์ว่าเราเลือกอะไรไปครับ select select ตัวใหญ่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะครับ แล้วก็ จะให้โชว์ว่าเราเลือกอะไรไปก็ใส่บวกแล้วก็ select นี้นะครับ โอเค โค้ดตรงนี้นะครับ ก็จะมี print นะครับ คล้ายๆว่าเป็นเมนูบอกเรานะครับ ว่าในแต่ละอันเนี่ยจะให้ทำอะไรบ้างครับ เดี๋ยวผมจะทำการปิดด้วยจะได้ดูง่ายๆประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเลือก1นะครับ มันก็จะทำการ print 1ออกมาตรงนี้นะครับ เลือก one อย่างนี้ นะครับผม แล้วก็ พอเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ นะครับ ผมก็จะทำการใส่ if else นะครับ ที่บอกไปในตัวอย่างก่อนหน้านี้นะครับ if นะครับ ถ้า เราเลือก select เนี่ย ถ้าเราเลือกมันเท่ากับ1นะครับ ถ้าเราเลือกมันเท่ากับ1เนี่ย จะให้มันทำอะไร นะครับ แล้วผมจะใส่ตัว Function ใส่ไอตัว if else ให้ครบก่อนนะครับ else if ตรงนี้ครับ ถ้า select เท่ากับ2เนี่ย จะให้มันทำอะไรนะครับ ต่อไปก็เป็น ถ้ามันเท่ากับ3นะครับจะให้มันทำอะไรอันนี้ก็เว้นไว้ก่อน อันสุดท้าย ถ้า เท่ากับ4นะครับปึ๊บอย่างนี้ แล้วก็อันสุดท้ายสุดนะครับ ก็จะเป็น else นะครับ ทำไมผมถึงมี else อีกนะครับ ก็ป้องกันเผื่อเขาไม่กรอก 1 2 3 4 นะครับเผื่อเขากรอก 5 6 7 8 อย่างเงี้ย จะได้ดักไว้ได้นะครับ อันนี้ผมจะดักไว้เลยว่า print error ประมาณอย่างนี้ จะบอกว่า error นะ อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันนะครับ ถ้าเขาเลือก1เนี่ย จะให้มันทำอะไร นะครับ ถ้าเขาเลือก1นะครับผม จะให้ทำการ print ให้ทำการ print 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 ออกมานะครับ แล้วก็ถ้าเขาเลือก2เนี่ย จะให้ทำอะไรนะครับ ก็จะให้เลือก print sum ออกมา แล้วก็เลือก3 print check ออกมานะครับ ถ้าเลือก4ปึ๊บ ก็จะ print n ออกมาประมาณนี้ ทีนี้นะครับก็ทำการเรียกนะครับ เรียก Function ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยครับ main นี้ปึ๊บใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็เซฟนะครับ แล้วก็ลอง run ดูครับปึ๊บนี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นเมนูนะครับว่าให้เราเลือกว่าเราจะเลือกอะไร ถ้าผมเลือก 1 มันจะ print ออกมาตรงนี้ตามคำสั่งนะครับ ลอง enter ปึ๊บนี่ จะ print ออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะวน Loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ วน Loop ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะจบนะครับ อันเนี้ยผมจะใส่คำว่า end ลงไปด้วย จะได้รู้ว่ามันจบ Function แล้วนะ อะไรประมาณนี้ครับ ผมจะใส่ทุกอันเลยครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้โอเค เรียบร้อยเซฟนะครับ ผมจะทำการ run ใหม่นะครับโอเค run ใหม่กด1ปึ๊บ enter อ่ะ อันนี้ไม่มี end ว่ะ เดี๋ยวลองลบออกแล้วก็ run ใหม่ตรงนี้ปึ๊บโอเค ใส่1เข้าไปปึ๊บ นี่นะครับ มี n ขึ้นมาแล้วตรงนี้เห็นไหมครับ หรือว่าเปลี่ยน n เป็นอะไรที่มันดูง่ายกว่านี้วะนี้แล้วกันครับผมในเรื่องนี้ก็จะเป็นหลักๆนะครับ ในเรื่องนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเขียนโปรแกรมแล้วนะครับ ก็เลยต้องทำอย่างนี้ให้ดูนะครับ ไม่งั้นก็จะงงนะครับผมเราต้องเขียนต้องสร้างโปรแกรมขึ้นมาแบบจริงๆเลยนะครับโอเค ลองรันใหม่ปึ๊บปึ๊บอ้าวไม่ใช่ต้องลบออกแล้วรันใหม่ปึ๊บอย่างนี้ไปหนึ่งปึ๊บโอเคยังขึ้น n อยู่วะลบหนึ่งใหม่มันยังขึ้น n อยู่ อ๋อ ตรงนี้นะครับ ต้องใส่เป็น n ด้วย ผมลืมนะครับ เซฟไปปึ๊บ ลองดิ1โอเค มีจบงี้ อ่ะ ดูง่ายๆแล้ว โอเคนะครับ ใน Function การ print เนี่ย ผมนะครับก็จะทำการสร้าง Function อีกอันนึงขึ้นมานะครับว่า print นะครับโดยใส่ def ก็ print นั่นแหละ Function print นั่นแหละ Function print ข้อความแล้วกัน อย่างนี้นะครับ แล้วก็มี message ข้างในนะครับ โดย Function นี้จะให้ทำอะไร จะให้มัน print ออกมาปึ๊บนี้นะครับ เนี่ย ก็จะได้เป็น Function แล้ว นะครับ เมื่อเราได้ Function นี้แล้วเนี่ยเวลาเราจะเรียกใช้ Function นะครับเราก็เอาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตามด้วยตัวแปรนะครับ ว่าเราจะส่งอะไรไปนะครับ ผมจะส่งคำว่า sunwo ไปนะครับ save ลอง run ดูครับปึ๊บ ไปหนึ่ง นะครับ อ่ะต้องลบออกแล้วก็ใส่ ปึ๊บ กรอกหนึ่งนะครับปึ๊บ นี่มันจะ print sunwo ขึ้นมาแล้วก็จบอย่างนี้ครับผม โดยมันจะเข้า Function print นะครับ print s msg นะครับ ก็จะมาตรงนี้แล้วก็จะ print ออกนะครับ อันนี้เป็น Function แรกนะครับ Function การ print นะครับ 2 จะเป็น Function การบวกนะครับ Function การบวกก็คือ sum นั่นแหละ Function sum มันจะส่งค่า x กับค่า y มา ปึ๊บ เราจะทำให้มันทำอะไรในนี้นะครับ ก็จะให้มัน sum นั่นแหละ sum number บวกกัน ทำยังไงล่ะ เอา x นะครับ มาบวกกับ y นะครับ แล้วก็ บวกเสร็จก็ print ออกมาให้ดู บวกเสร็จก็ return sum number ออกไปอย่างนี้นะครับผม นี่ก็จะได้เป็นอีก Function หนึ่งเนี่ย ตอนนี้เรามี 3 Function แล้วครับ คือ Function หลักนะครับ Function หลัก แล้วก็เป็นอันที่ 2 ก็เป็น Function การแสดงข้อมูลนะครับ แล้วก็อันที่ 3 นะครับ เป็น Function การบวกเลขนะครับผม โอเค เวลาเรียกใช้ก็ใช้ sum ตรงนี้นะครับปึ๊บ นี่ sum เราจะส่งอะไรเข้าไปนะครับ ตรง sum ตรงเนี้ย ก็จะส่ง 12 กับ 13 ไป นะครับ อย่างนี้ โอเค ลอง run ดูนะครับ Function sum จะได้หรือเปล่า Function sum อันที่ 2 นะครับ Function sum ไม่เข้า sum ตรงนี้ Function sum ทำไมวะ return sum ออกมา sum ไม่ขึ้น sum ไม่ขึ้น Return ไหนลอง กรณีนี้ เอาเป็นสร้างตัวแปรขึ้นมาแล้วกัน result เท่ากับ Function sum นะครับ Function sum ก็จะบวก 13 12 บวกกับ 13 อย่างนี้ แล้วก็จะให้มัน print ออกมาตรงนี้แล้วกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ print result นะครับ ลองดูซิได้หรือเปล่า นี้เทปปั๊บ run ต้องปิดก่อน ปึ๊บ ใส่ 2 เข้าไปปึ๊บนะครับ นี่ได้มาแล้ว 25 โอเคนะครับ ก็คือมันต้อง return แล้วต้องมาเก็บไว้ในตัวแปรหนึ่งก่อนนะครับ แล้วค่อยจะ print ออกมาได้นะครับผม อันนี้ก็เป็น Function การ sum นะครับ โอเค ต่อไปจะเป็น Function เช็คนะครับ เอามาเช็คว่ามันเท่ากับหรือมากกว่าน้อยกว่าเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ เป็น Function เช็คนะครับ โอเค ลองมาดูกันนะครับ โปรแกรมเช็ค โปรแกรมเช็คยังไงดีอะเช็ค number ปั๊บนี้นะครับ โอเคมีตัวแปรส่งมาด้วยนะครับ ก็ต้องใส่วงเล็บให้มันครับ x กับ y ส่ง x กับ y มา นี้นะครับ ก็จะให้มันเช็ค ถ้าอย่างนี้กัน ถ้า x มากกว่า y นะครับ ก็จะให้มันโชว์ จะให้มันโชว์ว่า x มากกว่า y อย่างนี้นะครับผม ถ้าไม่จริงนะครับ E L S E นะครับ ถ้าไม่จริงนะครับ ก็จะให้มันโชว์ว่า print x น้อยกว่า y อย่างนี้นะครับผม ได้ไหมครับ โอเค เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับผมก็ ไปเรียกใช้โปรแกรม check number นะครับที่ 3 นะครับผม โดย ตรงโปรแกรมที่ 3 เนี่ยก็ผมจะทำในลักษณะที่ เหมือนกันเลยนะครับ นี้ สร้างตัวแปรขึ้นมาว่าเป็น result ปึ๊บ result ส่ง 1 กับ 3 ไป แล้วก็ print ไม่ต้อง print นะครับ แล้วก็ print result ออกมาปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ไหนลองดูซิ จะได้หรือเปล่านะครับ นี่3ปึ๊บ นี่นะครับ ก็เช็คออกมาอย่างนี้นะครับผม result ตรงเนี้ยมันไม่ขึ้น อ๋อ ตรงนี้ผมไม่ได้ return นะครับ อ๋อ โอเค อันเนี้ยผมจะทำการให้มัน print ตรงนี้เลยนะครับผมไม่ได้ return กลับไปนะครับ โอเค งั้นตรงเนี้ยผมก็ลบ print ออกได้เลย อย่างนี้ ใช้อย่างนี้ได้เลย save นะครับ ลอง run ลบออกปึ๊บแล้วก็ run ดูใหม่นะครับ มันจะได้เลยนะครับ Function ที่3นี่นะครับ จะเป็น x น้อยกว่า y นะครับ ก็คือ 1 นั่นเอง 1 น้อยกว่า 3 นะครับ ก็เป็นจริงนะครับ คราวนี้ ถ้าเลือก 4 ก็คือให้มัน end นะครับ โดย end เนี่ย แล้วก็ใส่ง่ายๆเลย break นะครับ save ครับก็คือจะให้มันหยุดนั่นแหละ แล้วก็ทำการ run เข้ามาปุ๊บใส่4ปุ๊บ enter นะครับ ก็จะทำการจบโปรแกรมตรงนี้นะครับ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันเนี้ยไอ้ logic ต่างๆนะครับ การบวกการลบอะไรต่างๆ หรือว่าการที่จะ Function print อื่นๆนะครับ อันเนี้ยผมก็จะค่อนข้างที่จะอธิบายนะครับ ในแบบรวบรัดนะครับผม เพราะว่าหลักๆเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆนะครับ รู้ว่า Function มันใช้มันคืออะไรนะครับ แล้วก็เวลาเรียกใช้ใช้ยังไงนะครับผมหลักๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ในเรื่อง Function นี้นะครับ ก็เป็นประมาณเท่านี้แล้วกันครับผม ถ้าไม่เข้าใจยังไงสามารถถามได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยในตัวอย่างต่อไปกันเลยครับ สวัสดีครับ